สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ยายเล็กหยุดการขายหนึ่งวันนะคะ วันนี้ ยายเล็กไปหาหมอตาค่ะ หมอนัดค่ะ เอ่อยายเล็กมีปัญหาที่ตาค่ะ ตายายเล็กแบบ มองไปตรงไหนมันก็มีไอ้ไอ้ลูกดำๆ เอ่อเอ่อสีดำๆสีอะไร วิ่งไป เรามองไปขวามันก็วิ่งมาขวา เรามองไปซ้ายมันก็วิ่งมาซ้าย เรามองข้างล่างมันก็ลงล่าง ไปตามสายตายายเล็กก็ไปปรึกษาหมอค่ะ หมอบอกว่า เอ่อมีอายุแล้ว เอ่อ อะไร เอ่อวุ้นในตาอาจจะเสื่อมค่ะ สายตาเสื่อมตามอายุ เขาบอกไว้อย่างนั้นนะคะ วันนี้หมอนัดอีกทีค่ะ ยายเล็กไปตอน เอ่อเดือนที่แล้วค่ะ หมอ หมอหมอ หมอตรวจแล้วก็หมอนัดอีกอีกวันนี้นะคะ ไปดูความคืบหน้า สายตายายเล็กจะเป็นอย่างไรคะ คราวที่แล้วไปก็หมอหมอเขาก็ให้ ให้เอ่อ อะไรอ่ะเอ่อยา เขาเรียกยาหรือเปล่า หรือว่าน้ำ อ่าน้ำตาเทียม <laughs> เขาบอกว่า ให้น้ำตาเทียมมามาหยดอะค่ะ มามาล้าง ล้างวันละสี่รอบเช้ากลางวัน อ่าเย็นก่อนนอนอะไรประเภทนี้นะคะ นี้เราจะไปพบหมออีกครั้งค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีเช้าอีกวันค่ะเพื่อนๆ เมื่อวาน ยายเล็กไปหาหมอมา เดี๋ยวยายเล็กยังไม่ได้เล่าให้ฟังนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวกลางวันยายเล็กจะมาเล่าให้ฟังค่ะ วันนี้เราไปตลาดก่อนนะคะ อากาศดีๆค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปตลาดก่อนค่ะ เดี๋ยวกลางวันยายเล็กจะมาเล่าเรื่องไปหาหมอให้ฟังนะคะ เพื่อนๆเราจะให้ดูอะไร เมื่อวานตอนเย็นเนาะยายเล็กกลับบ้านมา ยายเล็กก็ตัด ส้มหาวมะนาวโหค่ะ ก็เก็บไปบ้างบางส่วนนะคะ แต่ว่ามันยังเก็บไม่หมด เช้ายายเล็กว่าจะมาเก็บ แต่เก็บไม่ทันแล้วค่ะเพื่อนๆ เราจะไปตลาดแล้วนะคะ สายมากแล้ว เดี๋ยวเย็นค่อยมาเก็บอีกที นี่นะคะ เมื่อวานที่เราตัดลงมาเมื่อวานเย็น มันสูง มันสูงขึ้นไปโดนสายไฟเขาค่ะ ยายเล็กเลยตัด ลูกโตมากเลยเพื่อนๆ ตรงข้ามบ้านยายเล็กก็จะเป็นก่อสร้างสูงแล้วค่ะ ในซอยยายเล็กก็จะไม่เงียบเหงาแล้ว ต้นมะละกอน่ารักไหมเพื่อนๆ ต้นนิดเดียวค่ะ ยังอุตส่าห์ออกลูกดูสวยงามมาก มะม่วงก็สวยนะคะ ดู ดูกล้วย สูงแข่งกันกับหลังคาบ้านค่ะ ดูสิ แข่งกับต้นมะม่วงเลยนะคะ โอ้ นู่นน่ะใบเลยหลังคาบ้านเลยค่ะน่ะ มะม่วงสวย ไปแล้ว บ๊ายบายค่ะลูกสาว โอ้
แทะใหญ่เลยนั่น
ดูดู แทะใหญ่เลย
อืม อืม
สาวสวย สาวสวยเออ พอพอแล้วเหรอลูกเนี่ยพอแล้วเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบอกมันกิน้
หมอกเอ
เดี๋ยวบอกมันกินหางเอานะ
ย อืมเดี๋ยวหมอก
ว้ายมีกัดแล้วนั่นน้ำหวานไปกัดเขาทำไมลูก
นั่น <laughs>
อ่ะบอกมานี่ลูกอ่ะ
อื
เดี๋ยวเดี๋ยวตีน้ำหวานเลยนะ
ม
ตีน้ำหวาน
ของตัวเองก็มีเนี่ยอ้าว
ทำน้องทำไม
อ้าว อ้าว
อ่ะหนูกินไปลูก
หมอกงงเลยหมอกงงไงหมอก
ตีเขาทำไม
<laughs> งงเลย
หวานไม่ได้หรอกนางคนนี้หงุดหงิดเก่ง
สาวสวยเอ้ยตัวนิดเดียว
อืมกูกินอะไรก็กินนิดนึง
อืม
อันนี้เขากินกินเยอะกินได้หลายอย่างไงตัวพืช
หมอกหมอกเอ้ยงงเหรอลูกงงงงเหรอนะ <laughs> ทำทำไมวะกินอยู่ดีๆ
งง ทำทำไมวะ
ยายก็กินถั่วยังหมดเลย
ถั่วจะหมดแล้วลุงแดงลุงแดงให้มากำใหญ่จะหมดแล้ว
ดูสิเขาเป็นเล็มถั่ว อืม
ชอบกินถั่วไง
สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ ยายเล็กจัดร้านแล้ว เพิ่งจัดร้านเสร็จนะคะเตรียมตัวพร้อมที่จะรับลูกค้าค่ะ มาทานข้าวรองท้องก่อนค่ะตอนเช้านะคะ นี่นะคะ อาหารเช้ายายเล็ก เตรียมตัวพร้อมที่จะเอ่อรับลูกค้านะคะ ต้องรองท้องด้วย ยายเล็กก็จะมีไข่ มีน้ำจิ้มนะคะ น้ำจิ้มนี่ก็จะเป็นแค่ เอ่อน้ำปลาชูรสนิดหน่อยนะคะ แล้วก็น้ำมะน้ำมะนาว น้ำปลา พริกป่น ข้าวคั่วค่ะ หอมซอยเล็กๆน้อยๆนะคะ แล้วก็นี่ ยายเล็กชอบหอมแขกแล้วก็กระเทียมค่ะ นี้ยายเล็กจะมีไข่อย่างเดียวค่ะ วันนี้ง่ายๆค่ะข้าวเหนียวนะคะ ค่ะ เราต้องกินข้าวรองท้องก่อนนะคะ เดี๋ยวลูกค้ามาเราก็จะเหนื่อยจะหิวข้าว เพราะฉะนั้นเรากินข้าวกินยาก่อนค่ะตอนเช้านะคะ เพื่อนๆ วัยใสอย่างเราต้องเตรียมตัวพร้อมนะคะ เตรียมตัวให้พร้อมค่ะ สำหรับที่จะรับลูกค้านะคะ เรามีอาหารก่อน เอ่อหลังอาหารนะคะเอาเรามียาหลังอาหารนะคะ ยา สูงวัยของเราก็คือความดันค่ะ ไม่ให้สูงวัยสิวัยใส วัยใสอย่างเรา มาพี่น้องมากินข้าวน้ำกัน ไข่ต้มยางมะตูมอร่อยมาก จำเจ้าค่ะ อืม อร่อย อร่อย บางคนก็จะว่า เออ บางคนไม่ชอบหอมแขก ไม่ชอบกระเทียมเนาะ แต่ยายเล็กกินแล้วรู้สึกว่ามีพลังอะค่ะ กินแล้วรู้สึกสบายตัว มันแล้วแต่ของชอบแต่ละคนเนาะ ยายเล็กกินแล้วรู้สึก สบายตัวมากๆค่ะ ที่สำคัญมันอร่อยมันชอบด้วยค่ะ อุ้ยไข่อร่อย อร่อยจริงๆ ข้าวคั่วพริกป่นเราทำเองอยู่แล้วนะ อืมผสมแจ่วอร่อยค่ะหอม ไหน ไหนอยู่ไหน อาถ่ายรูปกันหน่อย เขามีน้องหลงมาอยู่ด้วยนะคะ ทุกคนดูสิ มาเล่นด้วยแต่ไม่ให้จับนะคะ ดูหน้าตาดิ ตั้งชื่อให้เขาว่าหยกขาวนะคะ เขามาเล่นแต่ว่าจับไม่ได้ เขามาเล่นด้วยค่ะ เล่นห่างๆ ดูสิ มาขอกินปลาดุกย่างยายเล็กนะคะ มาขอกิน ไม่ทราบว่าเขามาจากไหนแต่เขามาอยู่ ก็อยู่บริเวณนี้แหละค่ะ เขามาอยู่ตั้งแต่ตัวเล็กๆ โดนตัวใหญ่ไล่เหมือนกันเสียงร้อง แต่ก็อยู่มาจนถึงจนโตป่านนี้เนี่ย น่ารักมาก ไอ้ยกขาวเอ้ย ดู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  ยกขาวเอ้ย ไหนขอจับหน่อย ขอจับหน่อยหน้า มาเร็วขอจับหน่อย เอาเอา เอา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  ไม่ให้จับนะคะทุกคนดูสิ แต่เล่นด้วย แต่จะจับหน่อยเดินหนี เธอก็อยู่ไปนะจ๊ะ เอาที่สบายนะจ๊ะ แล้วก็มาเดินเอ้ยมานอนขวางทางเดินเนี่ย มันคืออะไรจ๊ะ ฮะ จะได้คุยด้วยใช่ไหมโอ้โหดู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  แต่ก็เริ่มเข้าใกล้ได้เรื่อยๆนะ ขยับทีละนิดทีละนิด เขายังระแวงอยู่ค่ะ เขาหนีหนีภัยมามั้ง เขาเลยไม่ไว้ใจเท่าไหร่ โอเคนะจ๊ะเอาตามสบายนะจ๊ะ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ ยายเล็กสิมาอ่าตอบเรื่องยายเล็กไปหาหมอเนาะค่ะเนาะ ยายเล็กยังบ่ทันได้บอกเอ่อ เอฟ ซี บ่ทันได้บอกเอ่อพี่น้อง ค่ะ ว่ายายเล็กไปหาหมอมาแล้วเป็นจังได ยายเล็กกะ อ่า เป็นตาข้างนี่เนาะค่ะเวลามองไปมองไปไสก็สิมีลูก เป็นเป็นงองอเป็นงองอ ดำดำอะค่ะ วิ่งไปวิ่งมาวิ่งไปวิ่งมา ยายเล็กก็เลยไปปรึกษาหมอค่ะที่มันเป็นนั่นเนาะยายเล็กก็ตกใจค่ะตกใจก็ฟ้าวไปหาหมอหมอ หมอเพิ่นกะ ตอนแรกก็เพิ่นก็ว่าบ่เห็นมีหยังบ่เห็นมีหยังแต่ว่าก็เล่าอาการให้ให้หมอฟังว่า เอ่อมันเป็นจังซี่จังซี่ แล้วก็หมอถามว่า มันมีมันมีเอ่อฟ้าแลบหรือยัง มันมีฟ้าแลบหรือยังยายเล็กก็ว่าเอ้า อันอันที่มันแวบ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 น่ะ ภาษาคุณหมอก็คือฟ้าแลบเนาะอ๋อมันก็คือฟ้าแลบอีหลีพี่น้องเพราะว่ามันแป๊บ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 อะค่ะ อัน ผู้บ่เคยเป็นก็สิบ่รู้บ่ฮู้ดอกค่ะยายเล็กก็เคยยายเล็กก็เพิ่งเป็นครั้งแรกค่ะ อ่า คุณหมอเพิ่นก็เอ่อว่า เอ่ออาการแบบนี้ก็คือเป็น วุ้นในตาเสื่อมเนาะค่ะเนาะวุ้นในตาเสื่อมแล้วก็ เอ่อเขาบอกว่าเอ่อแก้วเอ่อวุ้นในตา เอ่อบางที มันก็หมดอายุค่ะหมายถึงว่าเราสูงวัยก็มันก็จะเสื่อมไปตามอายุค่ะเพื่อนๆ หมอว่าอย่างนั้นนะคะเสร็จแล้วเขาก็ให้กลับมาว่า เอาน้ำตาเทียมมาหยอดค่ะเช้ากลางวันเย็นก่อนนอน หยอดวันละสี่ครั้งคุณหมอบอกนะคะ ยายเล็กก็มาหยอดวันละสี่ครั้งสี่ครั้งแต่ก็ดีขึ้นนะคะเพื่อนๆหมายถึงฟ้าแลบน่ะไม่มีตอนแรกอ่ะมันมีฟ้าแลบ ยายเล็กไปก็ อ่าตกใจนะคะเพื่อนๆตกใจมันคืออะไรมันคืออะไรเพราะเราไม่เคยเป็นไงคะ เราก็เลยตกใจมาก ทีนี้หมอเขาก็เลยให้ น้ำตาเทียมมามาหยอดนะคะยายเล็กก็หยอดตามที่หมอพูดนะหมอบอก ไปหาหมออีกที คราวนี้ไปก็หมอก็บอกเออดีขึ้นนะ อ่าสายตาดีมาก มันมากจังไหนเนาะคุณหมอ เออแย่เลยก็ยังคาใจตรงที่ว่ามันยังมีจุดดำๆค่ะวิ่งไปวิ่งมาแต่บางครั้งนะคะถ้าเราไม่สนใจก็ไม่มีนะแต่ถ้าเรามาติดตรงที่ว่า เอ่อของเรามันผิดปกติมันก็จะมาแล้วค่ะเนี้ยมีดำมีจุดวิ่งไปวิ่งมาอะไรอย่างเงี้ย อ่า ก็คุณหมอก็บอกว่าก็จะหายตามเอ่อก็จะเสื่อมตามอายุค่ะอายุของเราใช้ตาบางทีบางทีตามันโดนแดดโดนลมขี่มอเตอร์ไซค์อ่าโดนแดดโดนลมนะคะก็เป็นได้เสื่อมง่ายขึ้น คุณหมอว่าอย่างนั้นว่าอย่างนั้นนะคะมันจะเสื่อมมากขึ้นมันจะเสื่อมเร็วขึ้นว่างั้นค่ะก็ก็จะมาเล่าประสบการณ์ให้เพื่อนๆฟังนะคะเพื่อนๆ คือว่าดูแลตัวเองนะคะหมายถึงว่าอาการแบบนี้ยายเล็กก็ไม่เคยเป็นยายเล็กก็เพิ่งเป็นครั้งแรกเพิ่งจะสูงวัยครั้งแรก <laughs> ก็เลย ก็ก็เลยมาเล่าประสบการณ์ให้เพื่อนๆฟังค่ะเพื่อนๆมีอาการแบบนี้ไหมคะถ้ามีแบบนี้ก็ไม่ต้องตกใจนะคะ ดูแลดูแลสายตาดูแลสุขภาพดูแลเอ่อ อย่าให้มีแบบนี้นะคะเพราะถ้าดูแลไม่ดีก็จะเสื่อมก็จะเป็น ก็จะเป็นอาการตามัวตาไหลมากขึ้นนะคะเท่านี้ละค่ะเดี๋ยวคุณหมอนัดอีกทีสามเดือนค่ะคุณหมอก็ให้แค่ก็ให้ยา เอ้ยไม่ใช่ยาน้ำตาเทียมมาหยอดนะคะก็ เอ่อคุณหมอก็แนะนำดีค่ะ บอกว่าทานอาหารดีๆ ดูแลสุขภาพ สายตาก็อย่าปะทะแดด อย่าปะทะลมมาก เอ่อคุณหมอก็แนะนำอย่างนี้นะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนที่เป็นห่วงนะคะ ขอบคุณทุกท่านค่ะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ ขอบคุณทุกท่านค่ะ อย่าลืมดูแลตัวเองนะคะ เราสูงวัยขึ้นมา อ่า ประสบการณ์เล็กๆน้อยๆจากยายเล็กค่ะ ยายเล็กก็มาเล่าให้ฟังนะคะ อย่าอย่าลืมดูแลตัวเองนะคะเพื่อนๆ ไปติดตามกับยายเล็กช่วงหน้าเลยค่ะ